ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มีนาแล้วมีรถใช้หรือยังคะ MG ชัยภูมิจัดหนักจัดเต็ม MG5 นะคะ ช่วยผ่อน 10 เดือนกันไปเลย ดาวน์เริ่มต้นวันนี้ 3,900 บาทเท่านั้น ฟรีชุดแต่งรอบคันกันไปเลย ยังไม่พอค่ะ ให้คุณขับฟรีอีก 90 วันกันไปเลยค่ะ และเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG ชัยภูมินะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 044-051-717 ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย